ชอบพูดคนเดียวปกติไหมนะครับ ก็ต้องขึ้นกับว่าสาเหตุของการพูดคนเดียวคืออะไรนะครับ จะมีทั้งปกติและไม่ปกตินะฮะ ใครตรงกับสาเหตุไหนก็ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับสาเหตุแรกนะครับก็คือบางคนเนี่ยชอบพูดพึมพำคนเดียว พูดความคิดตัวเองออกมา มันจะรู้สึกว่ามันโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ดีขึ้น ผมเป็นบางทีมันต้องแบบเวลาทำอะไรมันก็ต้องบ่นพึมพำว่าเรากำลังทำอันนี้อยู่นะ เราคิดอันนี้อยู่นะ เล่นเกมก็ต้องบ่นว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี้อยู่นะอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันทำให้โฟกัสดีขึ้นนะฮะโดยส่วนตัวนะ แล้วก็ ถ้ามันปกติเราก็จะทำอยู่กับคนเดียวไง ถ้าอยู่กับคนอื่นเราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะ เดี๋ยวอยู่คนใกล้ตัวเราค่อยทำนะครับ อย่างที่2นะคือก่อนเจอสถานการณ์ที่มันรู้สึกกดดันหรือเครียดหรือกังวลนะครับ เช่นแบบการสัมภาษณ์อะไรเงี้ย บางคนจะพูดเพื่อปลุกใจตัวเองว่าฉันทำได้นะ เอ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่านะครับ พอพูดปั๊บมันจะรู้สึกมั่นใจขึ้น นะ อันนี้ก็เป็นปกตินะครับ สาเหตุที่3ที่เป็นปกติก็จะเป็นการระบายอารมณ์นะครับ บางคนเนี่ยมันมีความคิดในใจอารมณ์ในใจเยอะไปหมดเลยในหัว มันต้องพูดระบายออกมาคนเดียว มันจะได้มีการ process การพูดจะช่วย process ความคิดที่อยู่ในหัวได้ process อารมณ์ ที่อยู่ในหัวได้นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ปกติก็จะมีประมาณ3สาเหตุ จริงๆอาจจะมีสาเหตุอื่นอีก แต่ก็คิดออกประมาณนี้นะแต่ถ้ามันไม่ปกติล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ การไม่ปกติก็คือเป็นการลักษณะมีการพูดคนเดียวที่โต้ตอบกับเสียงหูแว่วนะครับ หูแว่วคือเสียงที่มีเสียงคนพูด โดยไม่เห็นตัวคน หรือไม่เห็นสิ่งกระตุ้นในการเกิดเสียง แล้วเราได้ยินเสียง นะครับเนี่ยมักจะแบบสมมติเราคุยกับหูแว่วใช่ไหมหูแว่วก็บอกว่า เราก็ตอบมันไป หูแว่วมันก็ตอบมาอีก เหมือนเป็นเสียงที่พูดข้างๆหูเลย นะครับ แล้วถ้าเป็นเยอะบางคนให้ก็จะเชื่อเลยว่ามันมีเสียงนั้นจริงๆ แล้วก็จะทำตามที่เสียงบอกเลย นะครับ ซึ่งไอเสียงหูแว่วเนี่ยมันพบได้ในหลายสาเหตุนะครับ ตั้งแต่ใช้สารเสพติด ซึมเศร้าเนาะ จิตเภท ไบโพล่านะครับ ก็พบหูแว่วได้หมดเลย นะครับ ก็ขึ้นกับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็ถ้าใครพูดคนเดียวแล้วเป็นลักษณะหูแว่วก็ลองพบแพทย์ดูนะครับ แต่ถ้าพูดคนเดียวแบบที่ผมบอกกล่าวมาอาจจะปกติก็ได้นะครับ